สวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกรอบนะครับกับเพจมิสเตอร์เซอร์วิสและแอดเซอร์วิสกันนะครับวันนี้เรามาดูนะครับในส่วนของตัว แอร์ Mitsu นะครับ รุ่นใหม่ๆนะครับตัว Error Code นะเวลาโชว์ขึ้นมานะครับจะแค่แจ้งเตือนเฉยๆนะครับว่าตัวเครื่องมีปัญหานะครับ จะกระพริบอย่างนี้นะครับแอร์เปิดอยู่นะครับแต่เครื่องจะหยุดการทำงานนะครับ วิธีการเข้าโหมดนะครับโหมดเช็คนะครับ ให้เรากดปิด นะครับแล้วก็กดตัวเช็คนะครับค้างไว้ ครับตัวเครื่องจะขึ้นมาเป็น00นะครับที่ตัวรีโมทนะครับ แล้วเราก็กดเลื่อนนะครับ ถ้าร้องปิ๊บปิ๊บ2ครั้งนะครับก็หมายถึง Error Code ที่เครื่องแสดงนะครับ ถ้าเป็นปกติก็จะ ไม่มีนะครับเป็นปิ๊บธรรมดา นะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนตัว Error นะครับก็ดูในส่วนของแอปของ Mitsubishi นะครับ ตัว E6 ตัวนี้นะครับจะหมายถึงการสื่อสารระหว่างตัวนอกตัวในมีปัญหานะครับ ที่เช็คเบื้องต้นนะครับเป็นจิ้งจกนะครับเข้าไปช็อตที่แผงด้านนอกนะครับ เราก็สามารถกดปิดได้เลยนะครับ ส่วน การ test รูปแบบอื่นนะครับเราเจอกันวิดีโอหน้านะครับผมวิดีโอนี้สวัสดีครับเจอกันรับวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ แอร์ Mitsu นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น MSY S15VF นะครับ ตัวเครื่องจะกระพริบไฟโชว์นี่นะครับ ถ้าการกระพริบไฟโชว์นะครับในสถานะที่เราเปิดรีโมทอยู่ก็หมายถึงว่าตัวเครื่องแสดง Error Code นะครับเราต้อง ทำการ นะครับ เรียก Error Code ขึ้นมานะครับ โดยการกดปุ่ม เช็คนะครับกดรีโมทปิดก่อน